ทีวีไทย อำนวยการผลิต
สวัสดีค่ะช่วงนี้พบกับดิฉันประวินามัยบ่ายคล้อยและทีวีไทยที่จะเกาะติดวิกฤตน้ำท่วมนะคะในภาพรวมน้ำท่วมทั่วประเทศขณะนี้ค่ะยังมีพื้นที่ที่ยังต้องเฝ้าระวังทั้งที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จะเป็นจุดรับน้ำระหว่างแม่น้ำมูลและแม่น้ำชีนะคะหลายจังหวัดที่เป็นเส้นทางน้ำก็กำลังได้รับผลกระทบค่ะขณะเดียวกันนี่เป็นช่วงเวลาที่พื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาในภาคกลางจะมีน้ำทะเลหนุนนะคะแต่ได้รับการยืนยันจากหน่วยงานที่รับผิดชอบว่าสามารถรับมือได้ค่ะเนื่องจากการปล่อยน้ำลงมาจากเขื่อนเจ้าพระยานั้นมีการปล่อยน้ำน้อยลงแล้วก็มีมาตรการที่รองรับเอาไว้นะคะส่วนในภาคใต้ตอนนี้หลายพื้นที่ระดับน้ำเริ่มทรงตัวค่ะแต่ว่าก็ยังมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอยู่นะคะโดยเฉพาะเรื่องความเสียหายที่มากับน้ำท่วมค่ะขณะเดียวกันฝนก็ยังตกอยู่โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะคะนอกจากนี้ยังมีคำเตือนว่าในช่วงสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ค่ะอาจจะมีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้และทำให้หลายคนนั้นกังวลว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้อีกนะคะทำให้วันนี้ทีวีไทยจะตรวจสอบสถานการณ์น้ำโดยเฉพาะในบริเวณภาคใต้และมาตรการเตรียมรับมือกับนักวิชาการที่เคยเตือนภัยถึงน้ำท่วมหาดใหญ่เมื่อวันที่ 30 ก่อนที่จะมีพายุดีเปรสชันและทำให้เกิดน้ำท่วมหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะจะคุยกับอาจารย์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะส่วนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาในตอนนี้นะคะหลังจากที่มีคำเตือนแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับฝนที่ยังตกอยู่ในพื้นที่ค่ะทำให้หลายคนที่อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไม่กล้าที่จะนำของลงจากที่สูงนะคะและพวกเขาก็เตรียมพร้อมที่จะอพยพทันทีถ้าเกิดน้ำท่วมซ้ำอีกครั้งหนึ่งเราจะไปติดตามจากคุณติธิลาพุทธสารพันธ์รายงานจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะคุณติธิลาคะ ค่ะนอกจากจะมีการเตรียมตัวนะคะอพยพทันทีตลอด 24 ชั่วโมงแล้วบางคนก็ได้มีการสำรองอาหารและน้ำดื่มจนกว่าจะผ่านพ้นช่วงมรสุมนี้ไปค่ะ แม้น้ำจะเริ่มลดลงกว่า 4 วันแล้วนะคะและกรมอุตุนิยมวิทยาจะออกมาระบุว่าฝนจะยังไม่ตกหนักในช่วงนี้แต่สำหรับชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลายคนยังไม่ไว้วางใจหลังมีการคาดการณ์ของนักวิชาการด้านภัยพิบัติหลายคนว่าอำเภอหาดใหญ่อาจต้องเผชิญกับน้ำท่วมหนักในช่วง 3-4 วันนี้หลายคนกักตุนสินค้าและยังไม่ขนข้าวของลงจากที่สูงอย่างนายกฤษดาวงกพันธ์คนนี้นะคะบอกว่าจะนำทรัพย์สินลงมาเก็บไว้ชั้นล่างของบ้านก็ต่อเมื่อผ่านพ้นช่วงฤดูมรสุมไปแล้วค่ะ
เตรียมข้าวของที่จะเพื่อให้อยู่รอดในช่วงที่จะมีมรสุมเข้า แต่ว่าเรื่องข้าวของเนี่ยเราก็คงยังไม่ทยอยลงมาข้างล่างนะฮะก็ยังไว้ข้างบนอยู่เหมือนเดิม ครับผม
ขณะที่ตลิ่งริมคลองอุตภเปาหลายจุดในอำเภอหาดใหญ่และอำเภอคลองหอยโข่งเริ่มเกิดการทรุดตัวเพราะกระแสน้ำในลำคลองที่เชี่ยวกรากและดินที่อุ้มน้ำจำนวนมากทำให้สวนยางพาราและแปลงเกษตรของชาวบ้านริมคลองเสียหาย ไม่แตกต่างไปจากสภาพความชำรุดที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์การเรียนการสอนของโรงเรียนวัดบางศาลาอำเภอคลองหอยโข่งและโรงเรียนริมคลองอุตภเปาอีกกว่า80%ต้องเลื่อนการเปิดเรียนไปเป็นกลางสัปดาห์หน้านะคะจากเดิมที่จะเปิดเรียนในวันพรุ่งนี้เพราะเครื่องคอมพิวเตอร์หนังสือโต๊ะและเก้าอี้เสียหายอย่างหนักจากน้ำท่วมค่ะ ขณะที่ขยะจำนวนมากในอำเภอหาดใหญ่ถูกนำมาทิ้งไว้บริเวณถนนช่องเขาด้านหน้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เป็นการชั่วคราวก่อนที่ทางเทศบาลจะนำขยะทั้งหมดไปทำลายแต่เพราะปริมาณของขยะที่มีนับหมื่นตันสวนทางกับการเก็บกวาดที่ทำได้เพียงประมาณ 200-300 ตันต่อวันจึงคาดว่าต้องใช้เวลานานกว่า1สัปดาห์อำเภอหาดใหญ่จึงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ส่วนอิทธิพลของพายุดิเปรสชันที่พัดถล่มแหลมสมิลาเมื่อวันที่ 1 ที่ผ่านมาทำให้ต้นสนขนาดใหญ่นับร้อยต้นล้มทับเส้นทางชาวบ้านจึงต้องช่วยกันตัดต้นไม้สนนะคะเพื่อเคลียร์พื้นที่ซึ่งแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยมีการสร้างแนวป้องกันคลื่นกัดเซาะชายฝั่งและแนวสนความยาว 860 เมตรเป็นเงินกว่า 46 ล้านบาทแต่ลมพายุที่พัดแรงก็ยังไม่สามารถป้องกันได้ค่ะ เหตุอุทกภัยในครั้งนี้ทำให้ผักเกือบทุกประเภทนะคะที่จำหน่ายในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานั้นมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างน้อยกิโลกรัมละ 5-10 บาทค่ะโดยเฉพาะในส่วนของมะระจีนนะคะมีการปรับราคาสูงขึ้นกิโลกรัมละ 40 บาททีเดียวค่ะติดตามจากรายงานค่ะ เพราะฝนที่ตกหนักและน้ำที่ท่วมขังทำให้แม่ค้าในตลาดคลองเรียนอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาต้องคัดเอาผักชีและต้นหอมที่เน่าเสียทิ้งก่อนจะนำมาแบ่งขายราคากำละ 10-20 บาทแม้ว่าต้นทุนที่รับมาจะเพิ่มขึ้นเป็นกิโลกรัมละ 200 และ 100 บาทแต่เพื่อให้ผู้บริโภคซึ่งส่วนใหญ่ประสบอุทกภัยไม่เดือดร้อนจนเกินไปนักแม่ค้าพ่อค้าขายผักจึงต้องคงราคาเก่าไว้แต่ลดปริมาณของผักที่จำหน่ายลง
ลูกค้าเขาก็รับได้เขาก็รู้ว่าไม่รู้จะเอาจากไหนของ
แล้วเขาซื้อน้อยลงไหมจากเมื่อก่อน
ไม่เขาก็ซื้อเยอะกว่า
เยอะกว่า
ค่ะเพราะว่าเขาไม่มีอะไรกินเขาอดมาหลายวันแล้วบางคน
คุณภาพของผักที่อุ้มน้ำและเน่าเสียได้ง่ายเมื่อขนย้ายกลายเป็นต้นทุนที่แม่ค้าพ่อค้าผักต้องแบกรับอีกทั้งจำนวนผักที่ส่วนใหญ่จะส่งมาจากจังหวัดราชบุรีอำเภอบางกลามและบางเหรียงจังหวัดสงขลาแหล่งเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสูงทำให้ผักเริ่มขาดตลาดจนต้องแย่งซื้อแม้จะมีราคาแพง
ไอ้นี้ มากิโลได้18
เราซื้อมา 18 บาทและกับปกติที่น้ำไม่ท่วมนี้มัน
โอ้ยเวลาตอนน้ำท่วมมาถุงละ25 บาทมาโล25 บาท
25 บาทเลย อันนี้ลดลงมาหน่อยนึงแล้ว
ลงแล้ว
แล้วเวลาต้นทุนมาสูงเนี้ยเราก็ต้องขายราคาเพิ่มไปใช่ไหมพี่
เพิ่มไปก็เพิ่มไปก็5 บาทไง
อ๋อ 4-5 บาทใช่ไหมคะ สำหรับคนซื้อแม้ผักจะมีราคาแพงแต่ก็ต้องยอมรับเพราะจำเป็นต้องนำมาบริโภคโดยเฉพาะมะระจีนจากที่เคยขายกิโลกรัมละ 16-20 บาทเพิ่มเป็นกิโลกรัมละ 40 บาทส่วนผักอื่นๆอย่างคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปลีและแตงกวาที่ราคาปรับตัวสูงขึ้นเฉลี่ยกิโลกรัมละ 5-10 บาทก็ยังขายดีเพราะการซื้อไปกักตุน
มันก็ทุกผักนั่นแหละ
ทุกผักใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้มันเราต้องใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไหมคะ
จ้ะใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเนาะ
อ๋อ แล้วปกติได้ทำกับข้าวเองตลอดไหมคะหรือยังไง
ทำกับข้าวเองตลอดจ้ะ
อ๋อแล้วนี่พอน้ำท่วมยิ่งหนักไหมคะราคา
ค่ะ ยิ่งเลยยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเยอะเลยไม่อยากจะซื้อกับข้าวทานเลย
ตลาดคลองเรียนเป็นตลาดเพียงไม่กี่แห่งในอำเภอหาดใหญ่ที่ไม่ถูกน้ำท่วมทำให้ชาวบ้านจำนวนมากต่างมาเลือกซื้อผักที่นี่ยิ่งเมื่อมีการคาดการณ์จากหลายฝ่ายว่าในอีก 1-2 วันนี้จะมีฝนตกหนักซ้ำอีกทำให้ปริมาณความต้องการผักสูงขึ้นตลาดจึงเลื่อนมาเปิดตั้งแต่ช่วงเช้าจากเดิมที่จะเปิดให้บริการในช่วงบ่ายถึงค่ำเพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภคที่มีมากขึ้น ขณะนี้นะคะตำรวจภูธรหาดใหญ่จังหวัดสงขลาร่วมกับเทศบาลนครหาดใหญ่นั้นได้มีการปิดถนนเกือบทุกเส้นทางที่จะเข้าสู่ตัวเมืองหาดใหญ่นะคะเพื่อที่จะกำจัดขยะนับหมื่นตันที่ยังคงอยู่บนถนนนะคะให้การจราจรนั้นค่อนข้างจะติดขัดค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณติชิลาค่ะตอนนี้อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็กำลังอยู่ในช่วงของการกำจัดขยะแล้วก็เร่งฟื้นฟูหาดใหญ่ให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าในพื้นที่ภาคใต้คงจะต้องเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้ด้วยนะคะส่วนในพื้นที่ภาคกลางก็เป็นช่วงที่น้ำทะเลจะหนุนสูงโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้เป็นวันที่คำนวณว่าน้ำจะหนุนสูงสุดนะคะก็อาจทำให้ผู้ที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างในกรุงเทพก็มีบางจุดที่เป็นที่พื้นที่อ่อนไหวซึ่งเป็นจุดที่ไม่มีผนังกั้นน้ำอย่างเช่นที่บริเวณ 27 ชุมชนซึ่งอยู่นอกแนวผนังของกทมอย่างที่ชุมชนเทวราชกุญชรเขตดุสิตนะคะก็เป็นหนึ่งในพื้นที่เสี่ยงซึ่งพบว่ามีอุปสรรคหลายด้านที่ทำให้หน่วยงานต่างๆนั้นไม่สามารถดำเนินการกับพื้นที่บริเวณนี้ได้ค่ะ
แม้จะต้องทนลำบากอาศัยอยู่ในบ้านที่น้ำท่วมสูงในช่วงฤดูน้ำหลากของทุกปีแต่ชาวชุมชนเทวราชกุญชรก็ไม่ยอมย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อื่นเพราะที่นี่คือบ้านที่พวกเขาอยู่อาศัยสืบทอดกันมานานหลายชั่วอายุคนนับเป็นเวลากว่า 80 ปีแม้ที่ผ่านมากรุงเทพมหานครจะลงมาสำรวจพื้นที่เพื่อก่อสร้างแนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วมแล้วก็ตามแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆทั้งที่ชุมชนอื่นๆซึ่งเชื่อมต่อกับชุมชนแห่งนี้ได้สร้างแนวคันกั้นน้ำเสร็จหมดแล้ว
ทีแรกเขาบอกว่าเขาจะวัดแนวใช่ไหมวัดแนวนะวัดแนวท่าวามาคุมมานี่ แต่พอไปรอไปรอมาก็ไม่มีมาหน่วยไหนมาประสานงานกันเลย อ้างกรมเจ้าท่าอย่างเดียวว่ากรมเจ้าท่าก็ไม่ให้สร้างมาอะไรมั่งทางชาวบ้านไม่ให้สร้างมั่งไปติดทางชาวบ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวจะ ขโมยขึ้นมันเป็นไปไม่ได้ละคุณเพราะมันอยู่ใช่ไหมฮะพอกั้นเขื่อนก็สบายหมดทุกคน
โครงการของกทมเนี่ยที่ว่า 70-80 กิโลเนี่ยแต่มาเว้นตรงชุมชนเราซึ่งอ้างว่าเป็น ชุมชนนอกคันกั้นน้ำซึ่งเราจริงๆแล้วเนี่ยเราอยู่กันมา 80 ปีถึง 100 ปีนะคะตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะคะเสียค่าเช่าวัดนะคะค่าเช่านะคะแล้วก็ ชุมชนนี้ก็ขึ้นว่าเป็นชุมชนของกทมนะคะไม่มีอะไรกทมก็จะมาดูแลนะคะแต่แกไม่ทราบได้ไงว่าเป็นนอกคันได้ยังไง
ขณะที่ชุมชนแห่งนี้ต้องประสบปัญหาน้ำท่วมแต่วัดเทวราชกุญชรวรวิหารซึ่งตั้งอยู่ถัดจากพื้นที่ชุมชนไม่ได้รับผลกระทบเพราะมีการสร้างแนวคันกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำเอ่อล้นเข้าท่วม ผู้อำนวยการสำนักระบายน้ำกรุงเทพมหานครปฏิเสธที่จะชี้แจงเหตุผลที่ไม่สามารถสร้างแนวคันกั้นน้ำให้กับชุมชนเทวราชกุญชรได้บอกแต่เพียงว่าอยู่ระหว่างการเจรจากับวัดเทวราชกุญชรซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินผืนดังกล่าว นอกจากชุมชนเทวราชกุญชรแล้วยังมีชุมชนริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีก 27 ชุมชนใน 13 เขตที่ต้องประสบปัญหาน้ำท่วมเพราะยังไม่มีการสร้างแนวคันกั้นน้ำด้วยอุปสรรคที่คล้ายคลึงกันสิริพรกิจประกอบทีวีไทยรายงาน
น้ำท่วมก็ยังทำให้โบราณสถานสำคัญหลายที่รวมถึงวัดต่างๆเสียหายเป็นจำนวนมากนะคะอย่างวัดหนึ่งก็คือวัดดอกไม้อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะซึ่งมีพระอุโบสถอายุเก่าแก่กว่า 200 ปีถูกน้ำท่วมเสียหายนะคะและตอนนี้กำลังรอการบูรณะจากทางกรมศิลปากรค่ะซึ่งในช่วงเวลานี้ชาวบ้านและทางวัดนั้นก็ต้องช่วยกันเฝ้าระวังเพราะเกรงว่าพระอุโบสถนั้นจะได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมนะคะติดตามจากรายงานของคุณบรรวิสาทินวัฒน์ค่ะ
พระอุโบสถไม้อายุเกือบ200 ปีหลังนี้ต้องจมอยู่ในน้ำมานานกว่า 20 วันแล้ว ระดับน้ำเคยขึ้นสูงสุดถึง 2 เมตร ท่วมถึงครึ่งหนึ่งขององค์พระอุโบสถ พระอุโบสถของวัดดอกไม้เป็นพระอุโบสถไม่มีผนัง 1 ใน 3 แห่งที่มีอยู่ในประเทศไทย นักโบราณคดีสันนิษฐานว่าเหตุที่พระอุโบสถไม่มีผนังเพราะที่นี่เคยเป็นพระพลาที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินทางชลมารคผ่านจังหวัดสิงห์บุรี ต่อมาพระอุโบสถได้รับการปักเสมาจึงใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
ความเป็นมาของอุโบสถหลังนี้เก่ามากเป็นอุโบสถไม้สักแท้ที่ไม่มีฝาผนัง หมายถึงว่าเมื่อก่อนจะเป็นที่ประทับทำเป็นโล่งโปร่ง ต่อมาชาวบ้านได้ทำพัทธสีมาล้อมรอบทำเป็นโบสถ์ไป ตัววิหารสร้างทีหลัง ตัววิหารนี่สร้างทีหลังตอนนี้อยู่ในขั้นทรุดโทรม กรมศิลปากรบอกว่า เดี๋ยวทำโบสถ์ให้แล้วเนี่ย จะหางบตัวใหม่ให้ กำลังจะจัดหางบตัวใหม่ให้ จะบูรณะวิหารให้ด้วยเพราะว่าวิหารเนี่ยสวยมาก และเก่าโบราณแท้ด้วย
พระอุโบสถหลังนี้เคยถูกน้ำท่วมมาแล้วเมื่อปี 2549 ชาวบ้านตำบลประสุกกลัวพระอุโบสถจะล้มจึงนำไม้มาค้ำยันและช่วยกันรื้อเชิงชายออกทั้งหมดเพราะกลัวสูญหาย จากนั้นได้เชิญกรมศิลปากรมาตรวจสอบเพื่อทำแผนบูรณะ ขณะที่ปีนี้พระอุโบสถต้องจมอยู่ในน้ำอีกครั้ง
ความกังวลของวัดดอกไม้คือพระอุโบสถโถงไม่มีผนังหลังเก่าแห่งนี้ค่ะจะเห็นได้ว่าทางวัดนั้นได้นำไม้มาค้ำยันเสาของพระอุโบสถเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เสาลอยน้ำขึ้นจนทำให้พระอุโบสถล้มลงจนกว่าจะได้รับการบูรณะจากกรมศิลปากรหลังน้ำลดค่ะ